มารีวิวแบบเรียวๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ PS Auto บอวินนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้มาได้นะคะ แถวนี้บรรยากาศดีๆนะคะ รถก็มีให้เลือกเยอะนะคะ มาเซ็นไฟแนนซ์กันได้ มาดูรถกันได้นะคะ หรือถ้าใครอยู่ไกลนะคะ ดูวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเลือกรถไปพร้อมๆกันนะคะ เรามีหลายคันหลายรุ่นหลายแบบมากๆนะคะ วันนี้นะคะมาดูค่าย H กันบ้างนะคะ Honda นะคะ วันนี้มาดูรุ่น Jazz GE กันนะคะ รถนะคะ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้เป็นรถปี 2013 นะคะ เป็นปีที่ทุกคนแบบจับต้องได้นะคะ ใครที่เป็นมนุษย์เงินเดือนละได้เงินเดือนรายได้นะคะ อยู่ที่ 15,000 ขึ้นไป ออกคันนี้คนเดียวได้เลยนะจ๊ะ โอเค มาแล้วนะคะ พร้อมกันไปดูกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะคะ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะคะ สเกิร์ตนะคะ มีรอบคันแบบนี้เลย คันนี้เราใส่แม็กใหม่ยางใหม่ไว้ให้แล้วนะคะ เป็นยางมิชลิน นี่นะคะ ยางแกะกล่องเลยนะคะ ใส่ไว้ให้มอบไว้ให้แล้วนะคะ คันนี้กระจกค่ะเป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถค่ะ กันสาดนะคะ กันสาดก็เป็น New Jazz นะคะ ตรงรุ่นแบบนี้เลย มือจับค่ะเป็นโครเมียมแบบนี้ อันนี้พลอยก็เพิ่งเคยเห็นนะว่ารองแบบโครเมียมแบบสวยงามมากนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ เป็น All New Jazz ด้วยค่ะ มาดูมุมด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับมุมด้านหลังของคันนี้นะคะ มีสปอยเลอร์ มีเสาอากาศด้านบนนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังให้ถึง 4 ตำแหน่ง 1 2 3 4 แล้วก็ปลายท่อเท่ๆ ปลายท่อไทเทแบบเท่ๆ แบบนี้ด้วยนะ ให้ดูกันนะคะ ใครชอบแนวซิ่ง แต่เครื่องเดิมทุกอย่างเดิมนะคะ คันนี้จัดทรงหล่อๆมาให้ สเกิร์ตรอบคัน แม็กใหม่ยางใหม่ คุ้มมากๆ เปิดมาแล้วนะคะ ฝาประตูหลังนะคะ เป็นฝาประตูเดิมนะคะ ทุกอย่างเดิมๆแบบนี้ เดิมยันตัวน็อตเดิมนะคะ ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ห้องสัมภาระเป็น Honda นะคะ ตรงรุ่นถาดรองยางนะคะ ด้านล่างมีอุปกรณ์ SOS ยางอะไหล่ไว้ให้นะคะ คันนี้มีไฟนะคะ ส่องสว่างให้ด้วยนะคะ มีเก๊ะใส่ของด้านหลังน่ารัก เดี๋ยวเราพับเบาะให้ดูนะคะ ว่าพับลงไปแล้วนะคะ จะได้พื้นที่แบบไหน ก็จะได้พื้นที่กว้างๆเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าตรงนี้เพียงพอแล้วนะคะ สามารถใช้เป็นที่แบบว่าไว้รองรับผู้โดยสารได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการพื้นที่เพิ่มขึ้นก็พับเบาะลงไปได้แบบนี้นะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้พื้นที่นะคะ2/4นะ ถือว่าเยอะเลยนะคะ ครึ่งคันเลยทีเดียว โอเค มาดูกันที่ภายในของคันนี้กันบ้างนะคะ ภายในของคันนี้นะ เป็นเบาะหนังดำนะคะ ด้ายแดง นี่เลยนะจ๊ะ พวงมาลัย H แดง มีถุงลมนิรภัย SRS ให้ 2 ตำแหน่งค่ะ คอนโซลหน้าเขาสวยมากเลย คลาสสิกสุดๆนะคะ รองรับ AUX FM AM ทุกอย่างให้หมดเลยนะคะ ปรับแอร์ได้ที่ 3 ปุ่มด้านข้างนี้นะคะ จะเปิดลมรับลมเย็น Temperature หรือได้หมดเลยนะคะ ช่องเสียบ USB AUX อยู่ตรงนี้ Power Outlet ก็มีนะคะ มีเก๊ะใส่ของกระจุกกระจิกให้ด้วยนะ ตั้งหลายช่องเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าก็มีที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งนะคะ คันนี้หัวเกียร์ก็เป็นหุ้มหนังแบบนี้เท่ๆ แล้วก็ในเก๊ะนะคะมี book service ให้ภาษีพรบที่ต่อไว้ให้แล้วนะคะ ม่านบังแดดนะคะ อยู่ครบทั้งสองฝั่ง ฝั่งคนขับนะคะ มีกระจกด้วย ด้านบนไฟกลางเก๋งติดนะคะ เพดานสะอาดสะอ้านค่ะ เบาะพับแล้วก็จะได้พื้นที่ประมาณนี้เลยนะคะ ใครที่อยากออกรถกับเรานะคะ ดูใน YouTube Facebook นะคะ ทุกอย่างเรามีส่วนลดให้ 30,000 บาทนะคะ คันนี้จบสดที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฝากไว้อีกคันกับ Jazz GE เครื่อง 1,500 รถปี 2013 เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ตลอดสัญญาที่ 7,662 บาทนะคะ 84 งวดนะคะ ส่วนใครที่มีเครดิตดีๆ เอาเครดิตดีมาแลกกันนะ เรามี 0% 6 เดือนที่ 4,999 บาทเท่านั้น 6 เดือนคือตั้งครึ่งปีเลยทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากได้แล้วสนใจแล้วนะคะ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างหรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะ เรามีแอดมินนะคะคอยให้คำแนะนำอยู่โทรมาปรึกษาก่อนได้นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พลอยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ